สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Amazing เทศบาลกับแก้มป่องทิพมนค่ะ ก่อนอื่นเลยแก้มป่องต้องขอพูดคำว่าซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เทศกาลตรุษจีนอุดรธานีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ค่ะ และตอนนี้แก้มป่องนั้นได้อยู่ที่ถนนอาหารเทศกาลตรุษจีนอุดรธานีนะคะ ซึ่งภายในงานนั้นจะมีการออกบูธของร้านอาหาร และมีกิจกรรมมากมายนะคะ ยังไงเราอย่ามัวรอช้ากัน เข้าไปดูภายในงานดีกว่าค่ะ
ก็เป็นเทศกาลซึ่งทุกๆปีนะครับเราจัดปีนี้เป็นปีที่ สิบสอง นะครับย้อนไป หลายๆปีที่ผ่านมาเราก็จัดกิจกรรมอยู่ที่บริเวณถนนประจักษ์ศิลปาคมเนี่ยซึ่งมีพื้นที่ความยาวประมาณ เก้าร้อย เมตรนะครับความยาวขนาดนี้คนกำลังเดินสบายๆนะครับแล้วก็พื้นที่ที่เราใช้เนี่ยเนื่องจากว่าถนนเส้นนี้กว้างนะครับแล้วก็การจัดกิจกรรมจึงสามารถที่จะเพิ่มเติมแล้วก็มีความหลากหลายมากซึ่งปีนี้เองเนี่ยจัดยิ่งใหญ่จริงๆนะครับเพราะว่าแต่ละหน่วยงานแต่ละภาคองค์กรแล้วก็ตระกูลแซ่ต่างๆรวมทั้งชาวไทยเชื้อสายเวียดนามนะครับก็ออกมาร่วมกิจกรรมกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาถือว่าเป็นกิจกรรมที่ร่วมกันสามัคคีในการทำงานเพื่อชาวจังหวัดอุดรธานีแล้วก็มอบความสุขให้กับพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีจริงๆครับ
แล้วระหว่างปีนี้กับปีหน้าจะมีการพัฒนาแล้วก็ยิ่งใหญ่ขึ้นกว่านี้ไหมคะ
แน่นอนครับเพราะว่าทุกๆปีนั้นเราได้รับความร่วมมือนะครับจากหลายๆหน่วยงานเยอะจริงๆนะครับทั้งภาคเอกชนทั้งหน่วยงานต่างๆซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเป็นจุดเด่นของเรานะครับแล้วก็ข้อสำคัญก็คือทางเทศบาลเองเนี่ยเราจัด กลางใจกลางเมืองอุดรธานีนะครับปิดถนนนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณ ร้านค้าต่างๆที่อยู่บริเวณถนนประจักษ์หรือว่าส่วนต่างๆนะครับที่อาจจะนะครับในเรื่องของความไม่สะดวกนะครับในเรื่องของการเดินทางหรือว่าการจอดรถอะไรต่างๆแต่ว่าทุกคนเต็มใจจริงๆเพื่อความสุขแล้วก็ถือว่าเป็นปีใหม่นะครับของชาวไทยเชื้อสายจีนซึ่งปกติแล้วเนี่ยในจังหวัดอุดรธานีของเราชาวไทยเชื้อสายจีนก็เยอะแยะมากมายนะครับก็เป็นความสุขครับที่ทางเทศบาลเองแล้วก็หน่วยงานต่างๆมอบให้กับทุกๆคนครับ
ค่ะ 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 ค่ะวันนี้ก็อยากให้ท่านอวยพรให้ท่านผู้ชมแล้วก็อ่าพี่น้องชาวอุดรของเราด้วยค่ะ
ครับตลอดปีที่ผ่านมานะครับก็คงจะมีทั้งความสุขนะครับทั้งอุปสรรคนะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายผมคิดว่าเราเข้าสู่ปีใหม่นะครับปีนี้เป็นปีแพะนะครับผมก็คิดว่าอยากจะให้ทุกๆคนนะครับ ตรองดูในปีที่ผ่านมานะครับว่ามีอะไรที่เป็นอุปสรรคบ้างนะครับหรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่จะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้างผมว่าในความใหม่นะครับของปีใหม่นั้นจะเป็นสิ่งดีๆที่จะทำให้ทุกๆคนนะครับสามารถพัฒนาด้านอาชีพด้านการงานทั้งอายุนะครับทั้งเรื่องของสุขภาพต่างๆนั้นก็ขอให้ทุกคนนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วก็พบแต่สิ่งที่ดีๆตลอดปีนะครับที่จะถึงนี้นะครับ ก็ซินเจียอยู่อีซินนี่ห้อยใช้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าพี่ชื่ออะไรคะช่วยแนะนำ
อ่าผมชื่อสุรศักดิ์คิดสง่าครับ อ่ามาเปิดบูธซันไทยซูชินะครับ ร้านผมขายทั้งซูชิอ่าสามเหลี่ยมคินจัง แล้วก็ ซาซิมิแซลมอนซาซิมิปูอัด
มีทั้งปลาดิบด้วย
มีทั้งปลาดิบด้วยครับแซลมอนของเรานี้แซลมอนเท้าเกรดเอนะครับ เรากินอ่าอ่าเราเอากิโลละพันห้ามาแลกขายในแพ็คละร้อยบาทครับผมตกแพ็คหนึ่งก็ประมาณเกือบสองขีดแล้วครับ แต่เราเอามาให้โปรโมชั่นเพื่อพี่น้องชาวอุดรครับผม ก็ปกติผมก็ขายถนนคนเดินนะครับ แล้วก็ส่งโรงเรียน แต่ตอนนี้คือผมกำลังจะเปิดร้านใหม่นะครับ อยู่อ่าเส้นเส้นถนนศรีสุขนะครับ ก่อนกรมกรมหลวงประจักษ์ครับอ่าเลยอ่า อ่าเลยโชกุนจิ้มจุกไปนิดเดียวครับครับผม ฝากร้านใหม่ด้วยนะครับ เร็วๆนี้ครับประมาณเดือนมีนาครับผมครับผมอ่าจะพบกับอ่าซูชิอาหารญี่ปุ่นบุฟเฟ่ ราคาแล้วก็อาหารทุกอย่างเป็นเกรดพรีเมียมทั้งหมดนะครับ รับรองครับออร่อย แล้วก็บรรยากาศหลายบรรยากาศครับผม ครับผม
สวัสดีครับ พวกเรา Jetset'er
Jetset'er
ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีปีใหม่ชาวจีนนะครับผมวันนี้พวกเรา
จี
Jetset'er ก็อยู่ที่อุดรธานีนะครับ เป็นงานตรุษจีนของอุดรนะครับ ตอนนี้อยู่หลังเวที
ครับผม
นะบรรยากาศคึกคักมากๆ ก็ดีใจมากๆที่พวกเราได้มาเจอแฟนๆที่นี่อีกครั้งนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวได้สนุกกันบนเวทีแน่นอนครับผม
ครับผมครับสำหรับความประทับใจที่มาเล่นดนตรีที่จังหวัดอุดรนะครับผมว่าผู้คนที่จังหวัดอุดรเนี่ยมีความน่ารักเป็นกันเองมากนะครับ
ครับผม
ให้การต้อนรับพวกเรา Jetset'er เป็นอย่างดีมาโดยตลอด
ใช่
ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับพวกเรา Jetset'er ก็จะไม่ทำให้พี่น้องชาวอุดรต้องผิดหวัง
ครับผม
ตรุษจีนนี้ก็ขอให้พี่น้องชาวอุดรเชื้อสายจีนทุกคนและเชื้อสายไทยด้วยนะครับ
ครับ
มีแต่ความสุขสมหวังมั่งคั่งแข็งแรงเฮ่งเฮ่งเฮ่ง
เย้ ครับผมตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่ของพวกเรานะครับ ชื่อเพลงว่าคนที่ใช่นะครับ ตอนนี้ก็มิวสิกวิดีโอเรียบร้อย on air แล้วนะครับ ทาง YouTube ก็ติดตามได้นะครับผมฝากด้วยครับเพลงคนที่ใช่ครับผม
ครับผม หรือสามารถเข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้ทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เจ็ตเซตเตอร์ หรือทาง ไอ จี ของแต่ละคนนะครับพี่หมูหมูเจ็ต
ครับ
โอเจ็ต ทีเจ็ต และเอ็ดดี้เจ็ตครับ
ครับผม
ครับในโอกาสนี้พวกเรา Jetset'er ก็ขอขอบคุณทางเทศบาลนครจังหวัดอุดรธานีไว้ด้วยนะครับที่ให้โอกาสพวกเรา
ครับผม
Jetset'er มามอบความสุขให้กับทุกคนในโอกาสดีๆแบบนี้
ครับผม
พี่ดีฝากอะไรถึงพี่น้องชาวอุดรบ้างครับ
ก็ ก็ยินดีที่ได้เจอทุกครั้งนะครับ ครั้งนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็น่าจะได้เจอ Jetset'er บ่อยๆนะครับผม แล้วเจอกันอีกครับ
ครับ
ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเฮงๆตลอดปี พบกันใหม่ในตรุษจีนปีหน้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันนี้แก้มป่องและรายการ Amazing เทศบาลต้องขอตัวลาไปก่อน เซียเซีย สวัสดีค่ะ